ไอ้เอียงมาอีก
เงินน้อย ได้เงินน้อยมา เงินน้อยของสามสหาย
เดี๋ยว
แนนเหลิมวีโอ้เสาเหลี่ยมมาแล้วเฮ้ย เดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมกันนะคะอันนี้เอาไว้แบบ ไปงานแบบฉุกเฉินเมื่อที่แบบบ่มีหมองอยู่หมองเศร้ายังสีเข้าไป สแตนบายไว้นะคะ
กลางไฟฝนเลยเฮา
พอมาแบบ แน่นหนาดี ป๊าบ
โอ้
ขอเวลาแกะแป๊บนึง ชึบชึบ กันไก่ใหญ่ก็บอกมาดิ ถือกันไก่หน่อยมาดิแม่เงียบหลาย เราจะได้ตัวสินค้าด้วยนะครับ อันนี้กดสั่งมาในแอปส่ง เอา ไม่ใช่ของเรานี่
ของใคร
ของพี่เจมบอลสีเหลือง
เอาไปให้เพิ่น
อ๋อมันคือมากันคนละที่
เอาเธอสั่งคนละออเดอร์แหมมันสั่งได้ทีละชิ้นไม่ใช่เหรอ
ของแกกดทีหลังนี่ทำไมของแกได้ก่อน พี่บอลอยู่ห้อง แกก่อนเลยของไอ้บอล <laughs> อันนี้ของพี่บอลพ่อกดสั่งให้พี่บอลด้วยอุ้ยพาเต้นหนาเด้อพาเต้นบอลแมนแบบเก่า
นาดีวะ
แม่นเห็นมองมันเป็นผ้าแบบนี้
คือยังเต้นอบตเนี่ยบ่
ผ้าคือเป็นอะไรวะไอ้บอล ยก แขนหน่อย
นี่เรามันยกเอา
ไอ้บอลมา
จำ
หนูแก่แล้วแต่ว่ามันเป็นของพี่สีเหลืองอ่ะ
แกะได้ไม่เป็นไรค่ะ
มันยกเอา
ของเราเป็นสีส้ม อุ้ย รุดปุดผ่ายังหนาเลยไอ้ สาใจอีเลย
นะ
ผ่าใบมันหนาหนา ปกติแล้วอันที่เราใช้นะมันจะเป็นอันเป็นเหมือนผ้าใช่ไหมข้างนอกแต่นี้มันเป็นแบบยาง
อะไรคะ
นี่ไงที่หนูกดสั่งมาให้พี่
วัญญพรเรียกอะไรคะโอ้ยเห็นชิโป้เริ่มใช้สองเลยนะคะ
เงินน้อยไง
มันสิบอกเด้อ
ดูสิ
อนาจาร
อะไรคะ
เงินน้อย
หนูแกะของใครเนี่ย
อุ้ยขอโทษ
ของอ้ายล่ะ
ของอ่ะ
สีเหลืองเหลียงเนี่ยคุ้นๆจังเลย
แสดงว่าของหนูมันจะมาทีหลัง
อ๋อของหนูมาทีหลังเหรอ
กดสั่งก่อนขึ้นมาทีหลังวะ
อ๋อมันไม่ได้มาพร้อมกันเหรอ
เอา
ไม่มันเขาส่งแยกต้องแยกออเดอร์เดี๋ยวมัน
มันสั่ง
อ๋ออ๋อ
เป็นชิ้นใหญ่
อ๋อมันเป็นตาเพชร
ชื่อเอาออกมานะ นี่เห็นบ่
มันเป็นตาเพชรมันจะทนกว่า
มันเป็นอันนี้มันเป็นผ้าใบแบบเต็นท์อบต
ป๊อดพาไป
อ๋อ
คิ้วกรุบ
อ๋อเป็นคือเต็นท์เอเบแต่
มันตากแดดมันหอน
เป็นคือเต้นหมอลำเฮานั่นล่ะ
อ๋อ
มันก็จะทนกว่า
สั่งเต็นท์มาแล้วนะครับผมแต่ว่ายืมเงินน้องแนนจ่ายไปแล้ว
นี่ข้างในมันเป็นอัน
แม่จ๋า
เห็นบ่มันเป็นกัน UV ด้วยนะ
อ๋อกันแดดด้วย
จับดูหนาบักคักเลย
บ่มีแดดให้กันดอกพ่อเอ้ย
โอ้ยเอ้ยได้ผ่านผ่านผ่านสาว
แจ๋ว แกดูขาเต้นไหม
แกะเลยค่ะแกะรถค่ะ
แกเลย นักบักคักเด้อ
ที่ใดก็ต้องใส่ที่เก่าค่ะ
อันแต่ฟองรอพอเอาซอยกัน
ของเจ้าของมาทันมา ของเจ้าของมาทันมาเด้
เข้าไปว่างไว้หน้าห้องเรา
เริ่มใส่
บอโทษพอ
อันนั้นแล้วเหรอ
เราจะได้เป็นการแบบตรวจสอบ
ซักผ้าเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
อุ้ย
ซักผ้าแล้วบ่มีหยังบ่หันซดกินแตะเขา
เอาพาไปกินข้าวคาบเดียวได้มั้งนี่ ใครกินข้าวเที่ยงเราสิ
วีวีตื่นไปสู่
ภาษาสวย พอชาวสวนตายีตื่นเลย
มาแล้วนะครับ
พอชาวสวนหั่น
พ่อหนุ่มชาวสวนตาอี
พ่อชาวสวนตาอี ตื่นไป อีเดียดคนตาอีเด้
แมน ผู้ชายไทย
แล้วเบิ่งเจ้าของเครื่องรวบยิ้มนี่
ผู้ชายถ่ายคลิปผู้ยิ่งยกเลย โอ้แข็งแรงดีอยู่ ตรวจสอบความ
นี่นะครับเต็นท์สีนี้นะใครมาหาเสียงสะออนนะ
เรียบร้อยสิ
สีเหลืองนะครับ
มีมองใดอัน มีปัญหาบุบสลายแตกหักบ่
ไม่มี
อ้วนนี่ยังคักเลย
แข็งดีเด้นี่เหล็กซุมนี่
สมราคาอยู่
ให้มันหมมโอ้หมมมามันหมมปีเลยเด้อ
เห็นมันหมม นี่ไงอันนี้บ้านพี่เจมบอลนะคะ
แต่ว่าพี่เจมมันก็จะสั่งมาอีกอยู่นะครับมาสำรองมาอีกหนึ่งอัน
พาเต็นหนาปะคะ
มาแล้วหนึ่งอัน
อันนี้ 3 คูณ3 เมตรของเราก็เหมือนกันแต่ว่าของเราสีส้ม
อันนี้น่าจะกันฝนน้ำได้พี่น้องกันฝนหมายถึงว่าข้างบนก็กันแล้วแต่ว่าข้างล่าง มันจะเป็นเคลือบ
กันน้ำออก
กันน้ำเข้า
กันนะ
กันน้ำออกบ่
เออ
อ่ะแกะให้แล้วเก็บเอา
เดี๋ยวเด้อ
เก็บแล้ว
ตาเพชรเหรอมันเป็นรูปเพชรนี่
เออ
ใช่เป็นตาเพชร
ลัคกี้เฟรน
ลัคกี้เฟรมโอ้ยเสื้อหนูเปลี่ยนเบิร์ด
เพิ่นอยากเรียนแล้วเด็กน้อยอยากเรียนเขาเรียน